อืม สาม สอง หนึ่ง โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับผมตอนนี้อยู่ผมไคเซอร์นะฮะสามกับเกม Incantation นะครับหรือว่ามนตานะครับเป็น เกมที่มาจาก หนังใน Netflix นะครับลองไปหาดูครับผมก็ดูจบมาแล้วแหละ อ่ะเริ่มกันเลย เกมนะครับมันจะเป็นเกมแบบ โอ้ผมจะไม่ spoil ผมว่าผมดูหนังจนจบแล้วเว้ยผมดูจบนานแล้ว แล้วผมไปเจอนี่เป็นตัวอย่างเป็น demo ใน Steam ผมไม่มั่นใจว่ามันจะออกตอนไหนนะเกมเต็มยังไม่มาครับ นี่เห็นไอ
嗯
อันนี้คือลูกของเราครับตัวตัวน้องตัวตัว ลองไปดูหนังกันได้ครับ
嗯，
โอ้ดูสิว่าหนูน่ารักขนาดไหน
妈妈脸朵朵的好可爱哟！来呀，
คุณบันนี่บันจะดูแลหนูตอนที่หนูหลับนะ
偷偷给你吃哦。妈妈爱你哦，
แม่รักลูกนะแม่จะรักลูกตลอดไป
妈妈会永远永远爱你哦。
นั่นลูกสาวคุณเหรอช่างน่ารักจริงๆ
这她哦，真古锥呢。你女儿不见六年了哦，
หกปีแล้วนะ รู้ไหม
哦，一定很想她哦。
คุณคนคิดถึงเธอมากเลยสิ
你那封信哦，
งั้น จดหมายนั่นก็บอกว่าลูกสาวของคุณอยู่ที่หมู่บ้านฉินใช่ไหมล่ะ
说你女儿在陈家村里，但你又不知道是谁寄
แล้วคุณก็ยังไม่รู้ว่าใครส่งมาเนี่ยนะ
的，无定定是诈骗哦。
คุณเคยคิดไหมว่าบางทีอาจมีคนกำลังแกล้งคุณอยู่นะผมหมายถึงว่าถ้าคุณเดินทางมาไกลขนาดฉันจะ
啊，你自己跑来，嘛是揣无吼。
我会的，
ไปหาเธอให้ได้
我会找到的，
ฉันรู้ฉันจะทำฉันรู้แค่ว่า
我一定会找到的。
哦，对啦对啦，
อ่าแน่นอน
会揣著啦。
คุณจะเป็นอย่างนั้นแน่นอน
嗯，
เราใกล้ถึงแล้วเหรอ
快到了吗？
嘿啦嘿啦，
ใช่อีกสองสามนาทีเราก็ถึงแล้วล่ะ
连尾就到啊。
คุณควรอยู่ใกล้ๆผมไว้เมื่อเราไปถึงที่นั่น
啊，你等一下跟紧我，遐个人拢足闭塞，
คนแถวนั้นระวังคนนอกมาก
我先帮你问看觅。
เดี๋ยวผมจะเป็นคนพูดเองขอบคุณมากค่ะวิว
谢谢，大家都叫我不要再找了，
คนอื่นบอกให้ฉันยอมแพ้ฉันซาบซึ้งใจมากนะ
真的很谢谢你。
ฮ่าฮ่า
袂啦，
ไม่ต้องพูดถึงหรอก
我
ฉันก็มีลูกสาวเหมือนกันน่ะ
我嘛有查某囝啊，伊哦，
เธอก็อืม
毋管按怎，
ประเด็นก็คือเราจะทำทุกๆอย่างเพื่อลูกของเราไม่ใช่หรือไง
为著囡仔，咱啥物代志拢做会出来，对无？
ถ้าฉันหามีอาเจอ
只要能找到你，
ถ้าฉันพบเธอได้ถ้าฉันเฮ้ย
我也。哎，
ไปฮะเดี๋ยวนะนั่นไม่ใช่ชายคนเมื่อ
刚刚那个人是不是？
啊？
กี้เหรอคุณกำลังพูดเรื่องอะไรกันอะอ่ะอ่ะเฮียเอ้ย
什么人？
อุ้ยตายแล้ว แย่แล้วครับ คนขับน่าจะตายแล้วหรือเปล่า เรายังรอดครับ เรายังรอด
威哥，
คนขับหายไปแล้ว
我该死！
โอ้ย บ้าเอ้ย พังแล้วน่ะ รูปของน้องตัวตัวครับ หรือว่าเมีย หายตัวไปเมื่อหกปีก่อน และทุกวันเราก็เฝ้าดูดูรูปโทรศัพท์ แล้วก็ตุ๊กตาหมีของเธอนะครับ นี่คือลูกเรา เรามาตามหาลูกนะครับ อ่าฮะ เมีย จดหมายนั่นต้องหมายถึงเธอแน่ๆ ใช่ไหม เธอรู้ไหมว่าแม่ไม่เคยหยุดตามหาเธอเลย ลูกสบายดีไหม ลูกคิดถึงฉันหรือเปล่า ทุกๆวันฉันตื่นขึ้น ฉันคิดถึงเธอ และเป็นห่วงเธอว่าเป็นยังไงบ้าง ในช่วงหกปีที่ผ่านมา ฉันไปแจ้งความกับตำรวจ ติดโปสเตอร์คนหาย เขียนจดหมายถึงสื่อ และแม้แต่ขอความช่วยเหลือจากหมอดู และผู้ทำนายดวง ฉันทำทุกวิถีทางแล้วจะหาอะไรไม่พบ ทุกคนรอบตัวฉันมองฉันด้วยความสงสารและคิดว่าฉันต้องปล่อยวาง แต่ฉันรู้นะ ว่าเธอน่ะอยู่ที่นั่น คอยฉันอยู่ เมีย แม่จะพาลูกกลับบ้าน เร็วๆนี้สัญญากับแม่ นะว่าเธอจะปลอดภัยไหม จนกระทั่ง ฉันถามเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ชื่อวิล ฉันจึงพบตอกจวงโข ที่กล่าวถึงในจดหมายนะครับ ตอกที่ตั้งอยู่บนภูเขาซึ่งครอบครัวเฉินอาศัยอยู่ ตอกนี้อยู่ห่างไกลมากและพวกเขาไม่เป็นมิตรกับคนนอก ดังนั้นคนส่วนใหญ่จึงไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีตอกนี้อยู่ เจ้าหน้าที่ตำรวจวิลเป็นคนดี เขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเป็นเวลาสามสิบปีแล้ว และเขาเชื่อว่าฉันจะพบมีอาได้หากฉันยังคงมองหาต่อไป แม้ว่าเขาจะยุ่งกับงานและดูแลลูกสาวของเขา แต่เขาก็ยังเต็มที่เต็มใจ และพาพาฉันขับรถไปขึ้นบนไปภูเขาเพื่อดูรอบๆ อันนี้เป็นจดหมายครับ น่าจะมีหน้าเดียวหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน อันนี้คืออะไรเอ่ย เหมือนจะเป็นจดหมายทำนายดวงครับ ใช่ จดหมายทำนายดวง แล้วอันนี้จะเป็นใบประกาศคนหาย ใบแจ้งคนหายนั่นแหละ โอ้ในกระเป๋านี้มีในกระเป๋าด้วย โทรศัพท์พัง ไปออกไปเถอะ
威哥，你在吗？
เอ้ย ตำรวจ วิว คุณไปไหน เกม save แล้วครับ กด Tab เพื่อดูกระเป๋า แล้วเมื่อกี้รถเราชนครับ ไม่รู้ว่าชนกับอะไร อะไรอ่ะ เป็นรูปปั้นอะไรสักอย่างหนึ่ง ใช้เพื่อปกปักรักษาพวกวัดหรือเปล่า ประมาณนั้นครับใช้พวก
怎么会被土地公像卡住了？
เรามาจากนู่น เราไปไม่ได้ครับ เราต้องไปอย่างฝั่งนี้อย่างเดียว โหวิ่งก็ช้าเกมเนี้ย
我混了多久？
ฉันหายไปนาน แล้วอะไรนานๆนะไปไม่ทัน ไอ้นี่อะไรอ่ะ บนบานกันสาวเจ้าที่ครับ อ่าย่อๆ สาธุ ขอให้หนูเจอลูกของหนูด้วยค่ะ สาธุ ไป ไปเถอะ ตรงนี้อะไรอ่ะ น่าจะเป็นทางขึ้นไปบนเขาครับ อ่า ทางเข้าส่วนบุคคล ห้ามเข้า เราก็จะเข้าครับ เราดื้อ แน่มันเซฟแล้วมันโหลดผีใส่ผมละ
有人。
เฮ้ย ใครน่ะ วิ่งตามครับ ใส่ชุดเหมือนตำ เฮ้ย เฮ้ย หายไปอย่างเร็วอ่ะ เกมนี้เราต้องคอยระวังพวกเสียงบรรยากาศมันจะทำให้เรากลัวครับและหลอน หมายถึงชีวิตจริงอะ ตอนนี้ผมก็กลัวนะ เพราะว่าผมดู ผมดูหนังเรื่องนี้ก็จบก็น่ากลัวอยู่ครับ มันต้องมีตัวอะไรตัดหน้าสักอย่างผมว่าเนี่ย บรรยากาศอย่างเงี้ย
威哥，
เฮ้ย
你等我一下。
เฮ้ย รอก่อน ว่าแล้วต้องมีตัวเหี้ยอะไรตัดหน้า หายไปแล้วครับ อาทีนั้นเราต้องเดินตาม นี่จะเป็นทางหรือเปล่า ต้องไปตามทางครับ นั่นก็ โอ้ แปลกๆเนาะบรรยากาศที่นี่ เหมือนเราจะอยู่ท่ามกลางหุบเขาครับ ด้านหน้าน่ะมัน ห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ อือหือ นี่มันอารมณ์ประมาณแบบ ลัทธิบูชาซาตานครับ เฮ้ยคน ป้า
阿姨你好。
สวัสดีค่ะป้า อ้าวสวัสดีจ้า
欸，你好，嗯，
เฮ้ยทำไมเขาหวัดดีงั้นเนาะฉันอยู่ที่นี่มานานแล้วไม่เคยเจอหนูมาก่อนเลย
踮遮较久啊，敢无看过你呢？
คงไม่ใช่คนแถวนี้หรอกใช่ไหมจ๊ะ
啊，你外地来的哦？
แล้วหนูขึ้นมาทำอะไรบนเขาเนี่ย
你来遮欲创啥啊？
อยู่บนเขาคนเดียวนี่มันอันตรายนะจ๊ะ
啊，查某囡仔人一个人踮遮，足危险的呢。
หนูอ่ะมองตามหาใครบางคนอยู่ค่ะป้าเห็นตำรวจเดินผ่านตรงนี้เมื่อไม่กี่นาทีก่อนหรือเปล่าไหมคะ
我是来这边找人的。阿姨，你有没有看到一个警察经过这边？
无呢，
ไม่หรอกจ้ะ ฉันเกรงว่าไม่เห็นนะ
你欲较头前看觅无？
บางทีหนูควรเดินไปดูรอบๆหน่อยดีไหมอ่า
哦，我对这里不熟，
หนูไม่คุ้นกับพื้นที่มากนะคะขอโทษที่ถามนะคะแต่คุณพาหนู
阿姨，你可不可以带我去找？
哎哟，
ไปที่นั่นได้ไหมโอ้
袂用得啦，
ฉันเสียใจนะฮะ
我伫遮等阮后生呢，
แต่ฉันต้องรอลูกชายอยู่ที่นี่เขาจะมารับฉันอีกสักแป๊บหนึ่งอ่ะ
啊，伊小等下就来带我啦。
เขาจะพาฉันเข้าไปอยู่ข้างล่างเขา
伊哦，欲带我去山跤蹛呢，
ฉันจะออกเดินทางเร็วๆนี้นะ
啊，我欲欲走。
哦，哎，阿姨，你是这边的人吗？
แล้วคุณโตที่นี่ใช่ไหมคะ
伫遮蹛半世人
ฉันน่ะอยู่ที่นี่มาครึ่งชีวิตแล้วฉันไม่อยากไปไหนจริงๆ
拢毋甘欲走。毋过哦，
แต่ ลูกชายฉันบอกว่าถึงเวลาแล้ว
阮囝共我讲哦，叫我上好是量早搬走，
จะได้สะดวกกว่าถ้าดูแลฉันใกล้เมืองอะนะ
伊伫山跤共我照顾嘛较方便。啊，你若是欲揣人哦，你著继续行啊，
บางคนมีชีวิตที่ก้าวหน้าฉันมั่นใจว่าพวกเขาจะช่วยเหลือเธอนะ
头前有人共你斗相共。
哦，好，呃，往那边对吗？
แล้วตรงไปทางนั้นเลยใช่ไหม
啊，对对对对对，
ใช่ตรงไปก็จะเห็นบ้านของเขาอะนะ
啊，你直直行就会看著啊啦。
好，
โอเคค่ะขอบคุณนะคะคุณป้า
谢谢阿姨。
爱较细腻的哦。
ป้า ป้าบ่นบ่นอะไรวะบ่นอะไรพึมพำ ต่อยแม่งเลย ผมรู้นะ ผมรู้นะ หวัดดี หวัดดีท่านั้นมันแปลว่าอะไร มันไม่ใช่หวัดดีนะครับ แต่ใครอยากรู้ความหมายผมไม่รู้ว่าในตัวเกมมันจะมีบอกหรือเปล่า แต่ไปดูในหนังได้ครับ Incantation หรือว่ามนตราครับ มนตรา เป็นเรื่องราว แต่ตัวเกมจะเล่าไม่เหมือนกับหนังที่เราดูนะครับ เป็นหนังและก็เป็นเกมจากประเทศไต้หวันครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฮาโลวีน ผมไม่มั่นใจว่าเขาจะปล่อยเกมช่วงฮาโลวีนหรือเปล่า แต่เกมยังไม่มาครับ เกมเต็มยังไม่มา มีแค่ตัวอย่าง ไอ้เป็นแค่ demo ครับ แต่ผมว่าถ้าเป็นเกมจริงก็น่าเล่นอยู่นะ น่ากลัวครับ น่ากลัว โห เดินเร็วมากอะ คนหรือ The Flash คนหรือ The Flash เอ่ย หุย ผมขนลุกว่ะ ปวดขี้เอ้ยไม่ใช่ อ่า พื้นที่ส่วนตัวห้ามเข้า ไอเนี่ยคืออะไร อ๋อ มันแปลให้แล้วเนาะ ย่อไปครับ อ่า เราค่อยๆคลานไป อือฮึ ไม่ใช่มีตัวอะไรแห่เราเนาะ น่ากลัวอยู่ครับเกมเนี้ย อะไรอ่ะ มันน่าจะเป็นผ้ายันครับ มันมัดติดตามทั่วต้นไม้เลยนี่ แล้วก็ดอก อ่า ดอกอะไรไม่รู้ครับ โอ้โห มาตอนกลางค่ำกลางคืนนะผมเห็นเงาอยู่เงี้ย
会不会是进去了？
เอ๊ะ หรือว่าเข้าไปข้างใน
进去问问看好了。
ควรเข้าไปเหรอบ้านเขานะ เดี๋ยวดูรอบข้างก่อนครับ แต่เกมนี้โดดไม่ได้ ผมมีจักรยานเนี่ยขโมยปั่นได้ปะ โอ้โห แย่แล้วล่ะ งั้นเราก็ต้องเข้าไปข้างในครับ ไม่มี
抱歉，有人在吗？
ไม่มีใครนะ อืมสวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหม ฮัลโหล เราก็ถือวิสาสะเข้าไปเลยครับ อืม เล็บสีชมพูซะด้วย นาน ชิบหายแล้ว
怎么卡住了？
อะไรกันเนี่ย
请问有人在吗？
ขอโทษนะครับ มีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่า แหมงเอ้ย เปิดประตูต้อนรับกูด้วย ส่องดูไกลๆได้ไหมว่ามัน อ่า มันล็อกครับ โอ้ งั้นผมก็ต้องหากุญแจไขเข้าไปเหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ วันเกิดใครสักคนครับ ที่เดิงปาร์คเลสรูม เดี๋ยว แถวนี้ พัดลมก็ไม่ปิดมันเปลืองค่าไฟนะ ไม่มีอะอาหารเหรอ ไม่ใช่ ตะ ตะเกียบก็ไม่น่าใช่ครับ งั้นมันผมเห็นทางขึ้นบันไดอยู่ฝั่งเนี้ย เราต้องขึ้นไปดูแล้วล่ะครับ ผมได้ยินเสียงคนบ่นพึมพำ แล้วผมคิดไปเองวะ
请问有人在吗？
ขอโทษนะคะ มีใครอยู่บ้านไหม เดี๋ยวเราไปดูละ โอ้ โอ้ สัญญาณไม่ ไฟ ไฟกระพริบ สัญญาณไม่ค่อยจะดี เฮ้ย ตุ๊กตา มันเหมือนของลูกเราปะ ของลูก ของลูกเราสีอะไรนะ ไม่ใช่ อ๋อ นี่มันเปิดหน้าต่อไปได้นี่ อันนี้ เราควรตามหาเขา อันนี้น่าจะเป็นแบบ quest ครับ อารมณ์ประมาณ quest ยัง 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 ยังไม่เจอ ยังไม่เจออะไรครับ อะไรอ่ะ มัน ตุ๊กตาอีกแล้วครับ หึ มันมีโน้ต จดหมายจากพ่อเขียนเพื่อใครสักคนหนึ่ง ขอโทษที ฉันยุ่งเกินกว่าจะไปงานวันเกิดของลูก พ่อรู้นะว่าลูกน่ะคงจะผิดหวังมาก เชื่อพ่อเถอะ พ่อจะไปถ้ามีโอกาส เธอไม่ได้บอกว่าอยากได้ของเล่นหุ่นยนต์งั้นเหรอ งั้นหลังเลิกงานเราไปซื้อของขวัญให้ลูกกันนะ แล้วไปสวนสนุกและกินไก่ทอดที่ลูกชอบกันไหม รักนะ จากพ่อ เอ เจ ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นชื่อลูกชายหรือเปล่า เอ เจ ครับ จดหมายจากพ่อถึง เอ เจ และอันนี้ก็ภาพวาดจากเด็กเป็นคนวาด ไอคนใส่เสื้อดาวนี่จะเป็น เอ เจ ผมเดานะ นั่นก็พ่อ ส่วนเสื้อสีชมพูนี่ผมไม่รู้ว่าใคร อาจเป็นเราเหรอ ไม่น่าใช่นะ และตรงนี้มีรอยไหม้ที่หายไปครับ หนูลูก อยู่ดีๆตกมาทำไมเนี่ย อยู่ตั้งนานไม่ตก ประตูนี้เปิดได้ไหม อื้อหือเขากระพริบต้อนรับแล้ว โอ้โหยันอะไรเต็มเลยนะ เพราะว่าเจอแน่ๆ อีกา Security พ่อเราเป็นน่าจะเป็นยามหรือเปล่าครับ เฮ้ย พ่อเหรอ โอ โฟร์ โอ โฟร์
嗯，先生，先生，
เออ คุณคะ
呃，
เออ
不好意思闯进来，
ฉันฉันขอโทษที่มารบกวนคุณ
我我刚刚在山路那边出了意外。
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย เหี้ย อย่า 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 อะไรอะ
我只是问个路而已。
อันนี้น่าจะเป็นพ่อครับ เอ เอเจ พาแม่ออกไปซะ ฉันล็อกประตูแล้ว กุญแจซ่อนอยู่ในถ้วยรางวัลคุณพ่อ โปรดยกโทษให้ฉัน เอเจ ห้ามเปิดประตูเด็ดขาด ห้ามเด็ดขาด อันนี้เป็นจดหมายจากใครอ่ะ กุญแจอยู่ในถ้วย อะไรอ่ะ แอปเปิล อี อือหือ มัน มันมาเยอะมากเลยอะ ถ้วยพ่อ แล้วถ้วยพ่ออยู่ไหนอะ เขาบอกกุญแจอยู่ในถ้วยพ่อ ผมไม่รู้ว่าเสียงลมหรือเสียงใครทำได้ยินปะ ใช่ ผมว่ากุญแจที่ล็อกอยู่ในถ้วย ห้องนี้เหรอ กุญแจอยู่ในถ้วยครับ กุญแจอยู่ในถ้วย แล้วถ้วยอยู่ที่ไหน ถ้วยรางวัลนะ ถ้วยรางวัล อันนั้นเป็นพ่อหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจ โอ้ แล้วเขาบ่นอะไรพึมพำอยู่คนเดียว ไม่มีใครครับ แล้วเราก็มาเล่นตอนดึกๆซะด้วยไง ถ้วยรางวัล อันไหนจะหน้าตาเหมือนถ้วยรางวัลกันนะ มีเหล้า มีอะไรเต็มไปหมดเลยครับ เอาเสียงนาฬิกา ผมก็ตก อ๋อ นี่ถ้วยรางวัล อ่ะ กุญแจครับ เราเปิดห้องนี้ได้แล้ว คิดว่านะ อย่าเจอเลยนะ กึก โอ้ยยังยัง กึก
这房间是？
อะไรวะเนี่ย ดูดิ ปลุกเขาไหม เขายัง โอ้โห ตามในหนังเลยครับ ลองไป ลองไปดูได้ครับ หนัง หนังน่ากลัว สนุก สนุก
阿北，你还好吗？
คุณ โอเคหรือเปล่า
那个我，
เออ อะไรอะ เฮ้ยเหี้ย ยะ ออกไปจากกู
怎么办？怎么办？怎么办？
อะไรวะเนี่ย แล้วเราจะออกจากที่นี่ไงอะ ชิบหายแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องหาบอท
地下有暗门，
อ๋อมีประตูลงด้านล่าง
或许能从这里离开。
เราก็ไม่เห็นอะไรซะด้วย หนู โอ้ตัวใหญ่ เดี๋ยวนี้มัน
有手电筒，
ไฟฉาย
看起来能用，
ทำไมหน้าตาแปลกๆนะ
还好。
โอ้หนูตัวยังใหญ่ครับ โอ้โห โอ้โห เอามันไม่เดินไปไหนด้วย หนูตัวใหญ่มาก แล้วทำไมต้องหันหน้าไอ้นี่เข้าไปอ่ะ อ๋อเซฟ อ่า
这里好像在拜什么？为什么要在地下室拜？
เดี๋ยวผม อะไรอ่ะ โน้ตครับ มันคือคำขอพร เสียงหาย มันคือคำขอพรครับ ข้าพเจ้าขอวิงวอนต่อพระองค์ พระมารดาแห่งพระพุทธเจ้า ต้าเหย ผู้ซึ่งไม่มีผู้ใดจะยืนต่อพระพักตร์พระองค์โดยไม่มีการยอมรับ และผู้ซึ่งถือพระคุณอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์นั้นไม่มีขอบเขตและ ไม่มีขอบเขตและมีอยู่ตลอดเวลาขยายความคุ้มครองไปยังมนุษยชาติทั้งหมด ดูเถิดในวันพิเศษนี้ข้าพเจ้าเป็นผู้บ่าวของพระองค์ เฉินจื้อเฉินจื้อหลงครับ เฉินจื้อหลง ได้ถวายเครื่องบูชาศักดิ์สิทธิ์ด้วยทองคำและไหมแด่พระองค์ ด้วยใจที่สำนึกผิดและการชำระบาปของข้าพเจ้าสารภาพความผิดของข้าพเจ้าอย่างจริงใจ ข้าพเจ้าวิงวอนพระองค์ให้คุ้มครองญาติพี่น้องของเรา ขจัดภาระทางกรรมของเรา และประทานความสงบสุขแก่และพรแก่เรา โปรดประทานความเมตตาของพระองค์ เพื่ออภัยบาปของเรา และขจัดความทุกข์ที่มองไม่เห็นออกไปท่ามกลางพวกเรา เป็นใบขอพรเทพเจ้าครับ เทพเจ้าองค์นี้เหรอ แล้วผมเซฟไว้ตอนตอนนี้ดิ เราจะขึ้นไปดีไหม ขึ้นไม่ได้เหรอ ได้ดี อือหือ ขอร้อง